เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ เป็นพระเถระที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล และเป็นพระเถระที่ลุยงานหนักมาตลอดจนปัจจุบัน ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย ท่านเจ้าประคุณสมเด็จยังคงมองเห็นถึงปัญหาของโลกใบนี้ และท่านเชื่อว่า ธรรมะ คุณธรรม ศีลธรรม สามารถแก้ปัญหาเยียวยาทุกอย่างได้ ด้วยการมุ่งพัฒนาจิตใจให้กับชาวไทยและชาวโลก เผยแพร่ธรรมะไปในระดับสากล จนเป็นที่ยอมรับและศรัทธาในระดับนานาชาติ ไปมองดูพระธรรม
สถานการณ์ของ โลกในปัจจุบันนี้มี การเปลี่ยนแปลงไปมาก ทุกประเทศต่างก็มีการเร่งรัดพัฒนา ในทุกๆด้านให้ทันต่อ สถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าความเป็นอยู่ของประชาคมโลกนั้นต่างก็มีปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของภัยธรรมชาติ เศรษฐกิจ สังคม ความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ก็เป็นปัญหาเดิมๆ ปัญหาของชาวโลกที่เป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ว่าถึงแม้ว่าเราจะมีความคิดเห็นแตกต่าง แต่เราก็ไม่ควรจะแตกแยกกัน หลักการที่จะทำให้สังคมโลกมีความรู้รักสามัคคีกันนั้นก็ต้องอาศัยหลักธรรมในทางศาสนาทุกศาสนาที่มีอยู่คู่กับโลกของเรา เราจะขาดกันไม่ได้ ธรรมขาดโลกก็ไม่ได้ โลกขาดธรรมก็ไม่ได้ โลกนี้ถ้าจะเปรียบก็เหมือนแผ่นดินหรือคน แต่ธรรมะนี้ก็คือท้องฟ้าอากาศหรือจิตใจของมนุษย์ เราจะปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามยถากรรมไม่ได้ ต้องมีการปรับปรุงพัฒนาจิตของเราให้สะอาด ให้สว่าง ให้สงบจากความชั่วร้ายทั้งหลาย ไม่เอ็นเอียงไป ในทางอคติจะก่อให้เกิดความ ทุกข์ความเดือดร้อนให้แก่ผู้ที่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกินขอบเขต ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาตามปกติ ตามปกตินั้นจะต้องพอเหมาะพอควรพอดี ขาดมันก็ไม่ดี เกินไปมันก็ไม่ดี ชีวิตเราถึงจะอยู่ในโลกนี้ได้อย่าง ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราจึงหา อุบายวิธีโดยหลักวิทยาศาสตร์เพื่อปรับ สมดุล ให้เกิดความพอเพียงพอเหมาะพอดี เราก็จะสามารถอยู่ ได้อย่างสันติสุข โลกของเราก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ ห่าง กันคนละทิศคนละฝั่ง แต่เราก็ยังอยู่ใน ครอบเดียวกัน เหมือนกระทะครอบอยู่ในโลกใบนี้ จะต้อง พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เราจะอยู่ในโลกนี้ เพียงคนเดียว สังคมเดียว ชาติเดียว กลุ่มเดียวไม่ได้
ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เนี่ยท่านเน้น ให้มีการฝึกอบรมพระธรรมทูตให้มีทักษะความรู้ความชำนาญทางด้านวิชาการด้านศาสนพิธี ด้านวิปัสสนากรรมฐานรวมทั้งด้านภาษาด้วย จะเป็นจุดเน้น ด้วยเหตุนี้ทางวิทยาลัยพระธรรมทูตแห่งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งได้ มีโอกาสสนองงานคณะสงฆ์ในการฝึกอบรมพระธรรมทูตก็มา ออกแบบในการฝึกอบรมพระธรรมทูตในส่วนนี้ทั้งในส่วนเรื่องวิชาการเราก็จัดการเรียนการสอนในด้านวิชาการไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระไตรปิฎก นะเรื่องวิปัสสนากรรมฐานเรื่องภาษาอังกฤษเรื่องภาษาจีนเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศเรื่องมารยาททางการทูตและก็เรื่องอื่นๆนะรวมทั้งเรื่องที่พระสงฆ์จะต้องรู้ก็คือศาสนพิธี การสวดมนต์ปฏิปทาจริยวัตรแล้วเรื่องบางเรื่องก็จำเป็นจะต้องทราบเช่นเรื่องนวกรรมการก่อสร้าง นะเหล่านี้เป็นต้น และเหนือสิ่งอื่นใดพระธรรมทูตเนี่ยถ้า จะไปเผยแผ่พุทธศาสนาในประเทศนั้นก็จำเป็นจะต้องรู้กฎหมายในประเทศนั้นๆด้วย อย่างนี้เป็นต้นทีนี้ บทบาทและคุณูปการที่สำคัญของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์คือ 1ท่านเจ้าประคุณสมเด็จเนี่ยท่านมีความเมตตา ต่อพระสงฆ์ที่เข้ารับการฝึกอบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ อันนี้เป็นสิ่งที่อาตมาเนี่ยประจักษ์และสัมผัสได้ 2เมตตาต่อพระธรรมทูตนานาชาติที่เดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรีทางการทูตเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนา ท่านก็เมตตาเปิดโอกาสให้อาตมาเนี่ยนำพระสงฆ์นานาชาติทั้งหลายทั้งปวงนี้เนี่ยไปเจริญสัมพันธไมตรีไปเยี่ยมคารวะท่าน นะอันนี้ก็คือความเมตตาของท่าน 2ท่านเจ้าประคุณสมเด็จเนี่ยเป็นผู้เจริญด้วยขันติธรรม นะคือความอดทนการเดินทางไปต่างประเทศไปยังดินแดนต่างๆเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการเดินทางไกล นะ อ้อมโลกนั่งเครื่องบินเป็นระยะเวลานาน นะ ก็ ถ้าไม่มีความอดทนอย่างเพียงพอแล้วเนี่ยยากที่จะทำแบบนี้ได้
ทิ้งความคิดเดิมที่ว่า พระชรา ฉันน้ำชาไปวันๆได้เลย ท่านเจ้าประคุณสมเด็จแสดงให้เห็นแล้วว่า ท่านยังสร้างประโยชน์ สร้างพระ สร้างคนได้อีกมหาศาล พักสักครู่ช่วงหน้ามาดูแนวคิดระดับโลกของท่านเจ้าประคุณสมเด็จกันต่อครับ ไปมองดูพระธรรม ไปมองดูพระธรรม เรามาดูบทบาทในระดับสากล ว่าท่านเจ้าประคุณสมเด็จคิดอะไร ทำไมถึงทำสำเร็จในวงกว้างได้มากมายขนาดนี้กันต่อนะครับ
เวลานี้ ทุกศาสนา ก็ได้มีการเร่งรัดพัฒนามี การเชื่อมสัมพันธ์ ซึ่งกันและกัน แม้ในทางพระพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน ก็ได้มีการเปิดเผยตัว ในการที่จะนำเอา หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนานี้ไปประยุกต์ใช้เผยแผ่ต่อชาวโลก ผู้ที่มีความ รักความปรารถนาดีต่อ ตนเองก็ตามต่อสังคม ครอบครัวประเทศชาติ บ้านเมืองของตนเองก็ตาม เราสามารถที่จะแสวงหา ทางอยู่รอดของเราได้ ความปลอดภัยของเราได้ จาก องค์กร จากสถาบัน ทางศาสนาที่มีมาคู่กับ สถาบันทาง บ้านเมือง โลกกับธรรมเป็นของคู่กันต่างฝ่ายต่าง จะต้องดำรงอยู่ด้วยกัน แบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น เราพึงใช้สอย ธรรมชาติที่มีอยู่นี้ ไม่ว่าจะดินน้ำลมไฟ หรือใน ธาตุสี่ต่างๆที่มีอยู่ในโลกใบนี้ ให้เกิด สันติภาพสันติสุข เราจะอยู่ ในโลกใบนี้ได้อย่างยั่งยืน ต่อไป UN ซึ่งเป็น สถาบัน รวมของประชาคมโลก ทุกเชื้อชาติศาสนา ได้ก่อตั้งขึ้นมา โดยเห็นว่า ถ้าเราต่างลำพัง ต่าง คนต่างอยู่ ไม่เกี่ยวข้องกัน ไม่เอื้อเกื้อกูลกัน เราจะอยู่ในโลกใบนี้ลำบาก เพราะฉะนั้นมีอะไรต้องปรึกษาหารือกัน แล้วก็หาทางแก้ไขปัญหา ที่เกิดขึ้น ร่วมกัน อันนี้เป็นวิถีทางแห่งความรู้รักสามัคคี ของมนุษย์
ในฐานะที่เป็นองค์การสหประชาชาติต้องการที่จะขับเคลื่อนโลกใบนี้ของเรานั้นให้พัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน เพราะว่าทุกวันนี้เราจะมองเป็นประเทศเดียวๆมันไม่ได้แล้ว แม้ว่าเราอาจจะอยู่เป็นชาติก็จริง แต่ว่าความเป็นคนธรรมชาติ อากาศ ไม่มีชาติ ไม่มีพรมแดน ความเสียหายที่เกิดขึ้นในประเทศหนึ่ง หรือว่าสิ่งที่ทำให้เป็นปัญหาย่อมจะขยายไปจนถึงประเทศอื่นๆได้ด้วย สหประชาชาติจึงได้ประชุมร่วมกันระหว่างประเทศสมาชิกต่างๆ เพื่อให้มีแผนที่ชัดเจนที่เรียกว่า แผนพัฒนาที่ใช้ภาษาอังกฤษว่า Sustainable Development Goal ก็คือโดยภาษาทั่วไปเรามักจะแปลกันว่า เป้าหมายสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และก็พยายามที่จะให้ทุกประเทศนั้น รัฐบาลของทุกประเทศนั้น มีนโยบายมีแผนพัฒนาของประเทศของตน เป็นไปตามบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืน ตั้งแต่สหประชาชาติได้ตั้งเป้าหมายเช่นนี้ ก็มีความพยายามในการที่จะพัฒนาในการที่จะทำงานร่วมกันระหว่างประเทศต่างๆในหลายรูปแบบ
ผลงานที่สำคัญของท่านเจ้าคุณสมเด็จ การสร้างวัดที่บอสตันเนี่ยซึ่งเป็นวัดไทยที่ใหญ่ที่สุดในต่างประเทศเนี่ยแล้วใช้งบประมาณอย่างมหาศาลเลย ซึ่งไม่ใช่จะทำได้ง่ายลำพังการสร้างวัดที่ใหญ่ แล้วต้องใช้งบประมาณมหาศาลในเมืองไทยก็นับว่าเป็นเรื่องยากแล้วนี้ยังสร้างอยู่ที่อเมริกาเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องยาก ตรงนี้เนี่ยจึงถือว่าเป็นแบบอย่างแห่งความดีงามไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเมตตา ความอดทน ความกรุณาต่อชาวโลก แล้วรวมทั้ง ที่สำคัญคือเรื่องของปัญญาปรีชาชาญความปราดเปรื่อง เป็นพระมหาเถระที่อาตมาเนี่ยยกไว้เหนือเกล้าเหนือเศียร
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและศาสดาทั้งหลายต่างมีความเห็นสอดคล้องต้องกันว่าบุคคลที่เกิดมาในโลกนี้ผู้ที่รับการฝึกฝนอบรมตนเป็นคนที่ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์ด้วยกันเพราะนั้นการฝึกหัดอบรม มนุษย์ของเราแต่ละคนเนี่ยเกิดประโยชน์ต่อกันและกันได้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดแต่ถึงยังไงก็ตามถ้าคนที่ทำประโยชน์และเป็นคนดีด้วยเป็นคนประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์เพราะนั้นเราพึงมองหาความดีของกันและกันแล้วนำเอาความดีนั้นมาประกอบกันมาร่วมกันทำคุณงามความดีให้เกิดแก่สังคมประเทศชาติบ้านเมือง แก่ชาวโลกของเราโลกเรานี้ ก็จะอยู่ ร่วมกันได้อย่างสันติสุขสันติภาพเป็นพร
เจ้าพระคุณสมเด็จท่านมองว่าโลกจะสงบได้เนี่ยคนจะต้องมีคุณธรรม นะก็คือความเมตตาความเห็นใจความกรุณาเอื้ออาทรต่อกันและกันท่านเจ้าคุณท่านไม่ได้มองเพียงแค่เฉพาะชาวพุทธเท่านั้นเพราะว่า สันติสุขเนี่ยจะเกิดขึ้น ได้ก็จะต่อเมื่อคนในโลกนี้นี่นำหลักธรรมคำสอนของศาสนาตนเองมาประพฤติมาปฏิบัติโดยไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนศาสนานะ กฎหมายบางอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะคุมความประพฤติของคนได้ อาจจะเป็นเพียงแค่กายภาพ แต่ว่าหลักคำสอนของศาสนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลาม ก็สามารถที่จะบำบัดทุกข์เริ่มตั้งแต่เยียวยาแล้วก็ทำให้เกิดความสุขให้แก่ชาวโลกได้ แต่ว่าเราจะต้องปฏิบัติและเข้าถึง ศาสนาของตนเองอย่างจริงๆจังๆไม่เป็นเพียงแค่ฉาบทาหรือฉาบฉวยเท่านั้น
เห็นแล้วภาคภูมิใจจริงๆที่ประเทศเรามีพระเถระที่มากความสามารถและมีความเมตตาเต็มเปี่ยมขนาดนี้ เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อช่วงหน้าครับ ไปมองดูพระธรรม ไปมองดูพระธรรม ด้วยความมีเมตตาด้วยความสามารถด้วยความมุ่งมั่นและแน่วแน่ในแนวทางที่ชัดเจน ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ ท่านจึงเป็นแบบอย่างและสร้างแรงบันดาลใจให้กับพระทุกรูปรวมถึงฆราวาสทั้งในและต่างประเทศไม่จำกัดแม้กระทั่งเชื้อชาติศาสนา
สถานการณ์ต่างๆอันก่อให้เกิดความทุกข์ยาก ได้ ถาโถมหลั่งไหลเข้ามามากเป็นประวัติการณ์ ขอเชิญชวนสาธุชนทุกพื้นที่ ร่วมทำบุญ รักษาศีล เจริญจิตภาวนา ปฏิบัติธรรม ฟังพระธรรมเทศนา เพื่อความสงบของจิตใจ ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์แจ่มใส เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต เพื่อความสุขสวัสดีแก่ท่านและครอบครัวตลอดไป มนุษย์เราเป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและศาสดาทั้งหลาย ต่างมีความเห็นสอดคล้องต้องกันว่า บุคคลที่เกิดมาในโลกนี้ ผู้ที่รับการฝึกฝนอบรมตน เป็นคนที่ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์ด้วยกัน เพราะนั้น การฝึกหัดอบรม การ ที่จะ ทำให้ มนุษย์ของเราแต่ละคนเนี่ย เกิดประโยชน์ ต่อกันและกันได้ ถือว่า เป็นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คน มีมาก แต่ถึงยังไงก็ตาม ถ้าคนที่ทำประโยชน์ และเป็นคนดีด้วย เป็นคนประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์ เพราะนั้น เราพึง มองหาซึ่งความดีของกันและกัน แล้วนำเอาความดีนั้น มาประกอบกัน มาร่วมกัน ทำคุณงามความดีให้เกิดแก่สังคมประเทศชาติบ้านเมือง แก่ชาวโลกของเราโลกเรานี้ ก็จะอยู่ ร่วมกันได้อย่างสันติสุขสันติภาพ
ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านมีความปราดเปรื่องปรีชาชาญมีวิสัยทัศน์ท่านเป็นพระธรรมทูตเผยแผ่พุทธศาสนาอยู่ต่างประเทศมายาวนานมาก ก็ได้พบปะผู้คนหลากหลายเชื้อชาติหลายศาสนาเข้ามาปรึกษาปัญหากับท่าน ท่านก็ใช้ปัญญาปรีชาชาญของท่านในการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเห็นว่าชาวโลกเผชิญความทุกข์อยู่เนี่ยท่านก็สอนลูกศิษย์ว่าชาวโลกเขาก็มีความทุกข์แบบนี้แหละ
สิ่งที่ ผู้รู้ทั้งหลาย นักธรรมะทั้งหลาย นักศาสนาทั้งหลาย ปรารถนาก็คือ ความดีที่สุจริต แม้แต่การเผยแผ่พระพุทธศาสนาและทุกศาสนาก็ตาม ก็จะต้องทำการเผยแผ่ และปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริต ขาดสุจริตตัวเดียวไม่ได้เลย ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าธัมมังเจเรสุจริตัง การประพฤติธรรมะการทำความดีต้องไม่มีนอกมีในต้องทำโดยสุจริต สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของนักปฏิบัติธรรม ถ้ายังยึดอยู่ในอคติสี่อย่าง ความโลภความโกรธความหลง มันก็จะทำให้ เกิดความลำเอียง เพราะนั้นในการที่จะทำอะไรเพื่อ สังคมส่วนรวมเนี่ย ก็จะต้องนึกถึงความเป็นผู้มีความจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์ ถ้ายังมีนอกมีใน ลำเอียงกันอยู่ ผู้ที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมอย่างนี้ จะทำงานไม่สำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ ศาสดาทั้งหลายมีพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น เป็นผู้เสียสละแล้ว ไม่ต้องการสิ่งใดหวังสิ่งใด ตอบแทน ในการที่จะทำประโยชน์ สิ่งนี้สิจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ สะอาดบริสุทธิ์ ผู้ที่จะทำงานใหญ่ได้นี่ จะต้อง ไม่เห็นแก่ตัว คนที่เห็นแก่ตัวเนี่ย ทำงานใหญ่ไม่ได้ อย่างที่ ปราชญ์กล่าวไว้ว่า ถ้า เห็นแก่ตนเนี่ยเห็นแก่ส่วนตัวเนี่ยอยู่ได้เพียงชั่วอายุหนึ่ง แต่ถ้าเห็นแก่ส่วนรวม แก่ประเทศชาติศาสนาทำให้เพื่อส่วนรวมทั้งหมด อยู่ได้นิรันดร
ส่วนสำคัญที่สุดก็คือปณิธานในการเผยแผ่พุทธศาสนา หลวงพ่อท่านไม่ได้พูดกับอาตมาเอง แต่ว่าหลวงพ่อของอาตมาบอกว่า ถ้าเราอยู่เป็นพระ เราช่วยเหลือชาวโลกได้มาก แต่ถ้าเราเป็นคฤหัสถ์เราช่วยได้แค่ครอบครัวของเรา ท่านมหาลองดูสิท่านเจ้าบุญคุณสมเด็จเนี่ยวัดโพเนี่ย ท่านช่วยชาวโลกได้ทั้งโลกเลย คำพูดตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเหตุให้อาตมาคิดว่าไม่เฉพาะอาตมาหรอก แม้แต่พระสงฆ์หลายรูป เพราะฉะนั้นเนี่ยความปฏิบัติจริยวัตรที่งดงามของคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้อีกหลายคนได้ใช้ชีวิตที่ดีงามก็ได้ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จนี่ท่านเป็นแบบอย่างแห่งความดีงาม เป็นแบบอย่าง เขาเรียกว่าเป็นแบบอย่างที่ทำให้พระสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงนี้เนี่ยเจริญรอยตามวัดปฏิปทาของท่านเจ้าพระคุณท่าน พระธรรมดาที่อยู่ในป่า ก็เป็นเหตุให้พระอีกหลายรูป ในประเทศเนี่ยดำเนินชีวิต ตามปฏิปทาของท่าน ไม่จำต้องกล่าวถึงเจ้าพระคุณสมเด็จที่เป็นพระที่ทั่วโลกรู้จัก ที่จะเป็นเหตุให้คนทั่วโลกโดยเฉพาะพระสงฆ์เนี่ยดำเนินรอยตามปฏิปทาจริยวัตรของท่าน
ผลงานของท่านที่เป็นที่ประจักษ์เลื่องลือไปในระดับสากล ท่านเมตตาทุกสิ่ง ตั้งแต่รากในดินจนถึงยอดอ่อนผลิใบ รับแสงสว่างอย่างทั่วถึง สร้างพระ สร้างคน สร้างสังคม ปลูกฝังคุณธรรมไปอย่างกว้างไกล ด้วยแนวคิดและการเผยแผ่คำสอน เป็นต้นแบบให้กับใครหลายๆคน ให้มุ่งมั่นทำดีต่อโลกใบนี้ที่อาศัยอยู่ ต่อผู้คน สังคมที่มีความหลากหลาย และที่สำคัญคือการทำดีต่อตนเอง เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกัน อย่างที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จกล่าวไว้ ธรรมะกับโลกคือของคู่กัน ขอกราบขอบพระคุณ เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร ที่เป็นต้นแบบความดีงามในทุกๆด้าน พบกับรายการพระธรรมเพื่อความเข้าใจในกิจของสงฆ์และการเห็นความงดงามของพระนักพัฒนาที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ควรค่าแก่การนอบน้อมบูชา อย่าลืมติดตามชมพระธรรม Love กดไลค์ใช่กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะครับ